อาจจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกล ถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไร ที่หลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจ ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉัน ไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝัน และแม้ว่านานแค่ไหน
เอา
อย่าไปน่ารักกับใครนะเธอ เขาก็มีแค่แก
ไป
เขาก็รู้ว่าแกมันร้าย
ไป
เขาก็ยอมเป็นควายถึงแม้หน้าตาของเขาเจ้าชู้
ไป เอียงนี่
เขาไม่อันตรายอย่าไปน่ารักกับใครแบบนั้น
นี่ เอียงนี่
เดี๋ยวเขาก็ตีแกตาย อย่าไปน่ารักกับใครนะเธอ
นี่
เขา
เอส บี ดี เด็กชายธนดลวันเกิดปีนี้ก็ขอให้พบเจอแต่ความสุขสมหวังทุกประการ ยิ้มบ่อยๆนะ เฮ้ยเฮ้ย มันใช่แหวนที่ ใช่แหวนที่เขา ห้อยไว้หรือเปล่าวะ เอาไว้เอานี้ไว้ก่อน โอ้แหวนที่ใส่ในมือตลอดเวลาตัวนี้ เธอ ขอบคุณนะ ก็คงจะห้อยคอแหละต่อจากนี้น่ะ เธอโท วันเกิดปีนี้นั่งเหนื่อยๆเมื่อกี้หายเหนื่อยเลย ไม่รู้สิ
ต้องลองดู
พร้อมแล้ว
ใครขี้อ้อนมากกว่ากัน
ก็นุ๊กธนดลเขาเป็นคนขี้อ้อนครับ เวลาทำอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะเอนเข้ามาแบบนี้
แล้วคุณแพ้ไหม คุณแพ้ไหม
อืมก็คันๆนะ
ใครเจ้าชู้มากกว่ากันหนึ่งสองสาม
เอา เอาไว้เอาไว้
หนึ่งสองสาม
เอาแล้ว
ควายหน่อย
แล้วเขาหน้าตาดีไงก็เป็นคล้ายๆอะไรนะ ไอ
ไม่อยากเผาตัวเอง
เพย์บอยเพย์บอยเพย์บอยแต่ตอนนี้เขาคือเขาก็เลิกแล้วครับเพราะว่าเขาก็มาเป็นคนของใจของนุกแล้ว
เหรอครับ
ใครกินเก่งมากกว่ากัน ไป
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วทำคะแนน
ทำไมผมเยอะกว่าเพื่อนเลย
เรื่องนี้ไม่ต้องอธิบายยากครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะรู้ดีว่าป๊ายปายเป็นคนที่กินเก่งมาก